สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง AT Style นะคะ มาอยู่ในไร่มันกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ หรือคลิปก่อนๆนะคะ ก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ สงสัยนะคะว่า เราใช้ยาอะไรในการควบคุมแมลงนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาบอกนะคะ ยี่ห้อของยานะคะ แล้วก็วิธีการใช้ยานะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็คือตัวยานะคะ ที่เราใช้ในการฉีดควบคุมแมลงนะคะ ชื่อยาว่า อีโซดินเอ็มนะคะ หรือชื่อสามัญก็คือ คลอไพริฟอสนะคะ กับไซเพอร์เมทรินนะคะ ใช้ยังไงคะ
ตัวนี้ใช้ น้ำ 25 ลิตร ต่อ ยาอันนี้ใส่ประมาณ 20-30 ซีซี
ซีซี นะคะ ก็คือน้ำ
ตอนมันยังเล็กอยู่ มันเพิ่งได้ประมาณครึ่งเดือน
มัน
20 วันครึ่งเดือนประมาณนี้ครับ
ก็คือมัน 20 วัน ได้ประมาณ 20 วันจากการปลูกนะคะ หลังจากการปลูกเราก็ใช้ยาตัวนี้ ในการฉีด
ฉีดพ่นเอาแค่ละอองมันครับ
อ๋อ ฉีดพ่นนะคะ เอาแค่ละอองนะคะ
แล้วก็ ใช้ครั้งต่อไปมันเริ่มลงหัว หรือว่ามี ไอตัวแมลงเริ่มกวนแล้วอะก็ฉีดอีก ฉีดเพิ่มซีซีขึ้นเรื่อยๆจน
ก็คือ เริ่มแรกใช้ 30 ซีซี แล้วก็เพิ่มไป
เพิ่มเป็น50
50
50 60 80 ไปแล้วแต่อายุมัน ถ้าว่ามันลงหัวแล้วเราใช้เยอะๆได้เลย 150 ถึง 200 ส่วนยาตัวนี้มันจะไม่กันเพลี้ยนะครับ เดี๋ยวบางคนจะว่าฉีดกันเพลี้ยกันอะไร มันในรูปมันก็มีเพลี้ยจริงแต่เราฉีดแล้วมันไม่หาย เพลี้ยมันไม่หาย
<laughs> อันนี้นะคะจากประสบการณ์ก็คือเราเอาไปฉีดฆ่าเพลี้ยแล้วมันไม่หายนะคะ
มันฉีดได้กันอันนี้อยู่เนี่ย ด้วงเจาะมันเทศเนี่ย เนี่ยแหละมันไอตัวนี้แหละเนี่ยที่
ตามรูปเลยนะคะ
เจอปัญหากันนะครับในตัวนี้เนี่ย
ก็คือน่าจะหลายคนน่าจะเจอแมงด้วงใช่ไหมคะ
ใช่
เจาะ มันนะคะเป็นรู ตัวนี้ก็คือเราใช้ยาอันนี้ในการควบคุม
ใช่ครับใช้มาตลอดเลยครับ คือพี่ๆคนไหนอยาก ไม่ให้แมงลงเลย จาก10 วัน 10 วันถึง15 วันฉีดทีครับเนี่ยมันประมาณเนี่ย มันประมาณ2 เดือน ช่วงเนี้ยเราจะฉีดถี่ได้เลยเพราะมันเริ่มลงหัวแล้ว เพราะเริ่มจะแมงเริ่มจะกวน10 วันถึง15 วันครับฉีด อันนี้ใส่ประมาณที่ผมใส่อยู่ประมาณ150
อืม ไว้
150 ซีซี
คือเราก็เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าว่ามันได้3 เดือนแล้วก็ใส่เป็น200เลยใส่แก่ๆหน่อยเพราะว่ามันลงหัวแล้ว
อันนี้นะคะก็คือ สูตรหรือเทคนิคที่ใช้ในการ
คือ ใช่เทคนิคอีกอย่างคืออย่าฉีดตอนร้อน
คืออย่าฉีดตอน
อากาศร้อนอ่ะใช่ <laughs>
อากาศร้อน <laughs> เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวหัวมันจะเน่า
คือถ้าเราไม่ฉีดตอนอากาศร้อนก็คือเราจะฉีดช่วง เย็นเย็น
ใช่เย็นๆหรือเช้าเช้าเลย
เย็นเย็นๆแล้วก็เช้านะคะ เพราะว่าถ้าเราฉีดช่วงแบบว่าตอนกลางวันอย่างเงี้ยหัวมันจะเน่า
และ ใช่แล้วอีกอย่างคือดินต้องเปียก ฉีดตอนดินเปียก
ก็คือเราต้อง
รดน้ำก่อนใช่รดน้ำก่อนหรือว่าเรามีสายน้ำหยดอย่างนี้
รดน้ำก่อน
ก็ปล่อยไปตามสายน้ำหยดเลย
นะคะ อันนี้ก็คือสายน้ำหยดแล้วก็ปล่อย
หยดไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงแล้วก็หยดไปเพื่อให้ดินมันเปียกก่อน
นะคะนี่คือเทคนิคนะคะ
ใช่ ถ้าดินไม่เปียกมันไม่ลงซึมไปข้างล่างอ่ะ ถ้าให้ดีเลยนะ ฝนตกครับ บ้านไหนที่ฝนตกปุ๊บฉีดเลย
เราก็ดูว่าถ้าสมมติว่าฝนตกปุ๊บเราฉีดยาเลยนะคะฉีดยาคุมแมลงเลยนะคะ
ใช่จะดีมากเลย
ค่ะคือถ้าที่อื่นนะคะไม่มีชื่อยา อีซดินเอ็มนะคะเราก็ใช้ชื่อยาสามัญตัวนี้นะคะ
ใช่เนี่ย
ไปบอกเขาเลยนะคะ คอไพริฟอร์ดนะคะกับไซเพอร์เมทรินนะคะเราก็ไปบอกทางร้านว่าเราขอซื้อยาที่มีชื่อสามัญแบบนี้นะคะ มาฉีดได้นะคะ
ชื่อตรงนี้ อะไรก็ได้ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
<laughs> ขอแค่ว่าชื่อสามัญมันเป็น2ตัวนี้
นะคะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับ ไร่มันเทศอีกนะคะใน EP หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย